สวัสดีเพื่อนๆในช่อง Best Trade Style ทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ นะผมก็จะพามาเทรด Blitz Option นะในโบรกเกอร์ของ Exnova นะครับ หลังจากที่นะผมได้ห่างหายนะไปนานเลยนะครับ ก็เนื่องจากภารกิจ หน้าที่การงานก็ค่อนข้างยุ่งนะครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะ มา ทำคลิปนะครับ ลงช่อง Best Trade Style นะครับ แล้วก็ ในช่วงนี้ก็พอมีเวลาในการที่จะทำคลิปแล้วนะครับ นะเพื่อนๆที่เคยติดตามกันก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ นะหรือว่าถ้าสนใจมีปัญหาสอบถามเรื่องที่อยากจะเทรดนะครับ เพื่อนๆก็ นะคอมเมนต์ไว้ได้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยก็เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะ เทรด Blitz Option นะครับสัญญา ห้า วินาทีนะครับเหมือนเดิม ซึ่งเทคนิคที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกราฟเล็กจับกราฟใหญ่นะครับ กราฟเล็กจับ กราฟใหญ่ผมก็ได้ตั้งค่าไว้เรียบร้อยนะครับ นะ เรามาดูนะครับกราฟใหญ่คืออะไรกราฟใหญ่ก็คือทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นครึ่งจอตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะใช้ นะครับแท่งเทียนนะครับสัญญาณแท่งเทียนเนี่ยเป็นช่วงเวลา สิบห้า วินาที นะครับตั้งค่าเรียบร้อยนะครับเป็น สิบห้า วินาที นะครับคู่เงินนะครับนะจะใช้น้ำมันนะครับ วันนี้ผมจะเทรดน้ำมันก็จะเปิดมาสี่หน้าต่างนะครับ แล้วก็เลือกประเภทของกราฟนะครับนะเป็นสี่กราฟแบบนี้เนาะนะครับให้เป็น จอนะครับนะฝั่ง กราฟใหญ่นะให้เป็น นะครึ่งจอแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกสามกราฟนะครับเป็น จอเล็กนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสินทรัพย์เดียวกัน นะครับ นะแล้วก็สัญญาณนะครับนะการเข้าเทรดเนี่ยเราจะเทรดทางสามจอเล็กฝั่งนี้นะครับ นะโดยเรียงจาก ด้านบนนะครับ นะตารางด้านบน นะเราจะเดินเงินที่ไม้หนึ่งนะครับนะ ตรงกลางนะครับเป็นไม้สองนะถ้าเราผิดไม้หนึ่งก็จะลงไม้สองนะครับ และด้านล่างก็จะเป็นไม้สาม นะครับซึ่งวิธีการเข้าออเดอร์เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆสังเกต ที่กราฟใหญ่นะครับ คือผมจะรอช่วงเวลาที่แท่งเทียนปัจจุบัน นะครับมันเกินกินแท่งเทียนก่อนหน้า เกินกินยังไงเกินกินก็คือมันจะต้องมีลักษณะที่ ใหญ่กว่าแท่งเทียนก่อนหน้านะตัวเนื้อเทียนนะครับนะตัวเนื้อเทียนเนื้อเทียนก็คือตรงที่มันเป็นสีเขียวหรือสีแดง นะที่มันเป็นลักษณะแท่ง สี่เหลี่ยมนะครับส่วนที่มันเป็นแหลมๆนะครับด้านบนกับด้านล่างนะก็จะเป็นไส้เทียนไอ้ตรงนี้เราจะไม่ดูนะครับเราจะดูเฉพาะตัวเนื้อเทียน ถ้าเกิดแท่งปัจจุบันนะครับอย่างแบบนี้นะครับแท่งปัจจุบันตอนนี้คือ เมื่อจบแท่งแล้วมันใหญ่กว่านะตอนนี้สีเขียวใหญ่กว่าแดงใช่ไหมครับ นะเมื่อเปิดแท่งถัดไปนะครับเราก็จะมันเตรียมเลยพอเนี่ยเปิดแท่งถัดไปเนี่ยผมก็จะกดขึ้นอย่างเดียวเลย นะเพราะสัญญาณการซื้อนะครับมันชนะสัญญาณการขายไปแล้ว นะครับก็จะเดินเงินแบบนี้เลยนะครับถ้าผิดไม้หนึ่งก็จะไปไม้สองผิดไม้สองก็จะไปไม้สามนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการที่เราจะต้องรอจังหวะในการเข้าออเดอร์ นะครับในส่วนของ นะแผนการเดินเงินนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับนะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็จะเป็นตารางการเดินเงินนะครับนะซึ่งวันนี้ผมจะเอากำไรต่อไม้ที่ ยี่สิบ บาทนะครับกำไรต่อไม้ที่ ยี่สิบ บาท แต่โบรกเกอร์ของ Exnova นะครับนะขั้นต่ำมาเขาจะให้ลงทุน สามสิบ บาทนะครับ ซึ่งอัตรา payout นะครับหรืออัตราการจ่ายนะครับที่ผมเลือกเนี่ยตอนนี้มันจ่ายอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะจ่ายอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับนะ นั้นตารางการเดินเงินของเรานะครับ เราก็ต้องทำให้สอดคล้องนะครับ เปอร์เซ็นต์การจ่าย นะครับ ตรงนี้นะครับนะก็ไม้แรกเนี่ยผมก็จะได้กำไรมากกว่าไม้อื่นๆนะครับนะเพราะว่าขั้นต่ำก็ให้ลง สามสิบ บาท payout อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกรอกตรงนี้เนาะนะครับนะแล้วก็เราก็จะได้กำไรที่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะซึ่งวันนี้นะครับทุกไม้เลยนะครับ ผมจะตั้งค่าไว้เอากำไรที่ ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าผมจะใช้แค่ เจ็ด ไม้นะครับ นะก็จะใช้ทุนทั้งหมดอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม บาท นะครับ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม บาท โอกาสชนะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนะเดี๋ยวเราก็จะ ไปเริ่มเข้าออเดอร์กันนะครับอ่ะตอนนี้เราก็ต้องรอนะครับ นะ รอนะครับนะฝั่งขวานะครับนะฝั่งขวาสามตารางนี้นะครับ สัญญาณนะครับ เราจะ ห้า วินาทีนะครับ นะฝั่งซ้ายนะครับนะช่วงเวลาแท่งเทียนเอาเป็น สิบห้า วินะครับ นะตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้แท่งเทียนปัจจุบันเป็นสีแดงนะครับ เราก็ต้องรอให้ นะแท่งเทียน สีเขียวนะครับ ใหญ่กว่าตัว นะ เทียนนะครับก่อนหน้านะครับตอนนี้เราก็ต้องรอนะครับ ถ้าแท่งเทียนนะครับ แท่งปัจจุบันเกินกินแท่ง ก่อนหน้าเมื่อไหร่ เราเมื่อเปิดแท่งใหม่นะครับ ของกราฟใหญ่เราจะกดเข้าออเดอร์ทันทีนะครับ นะซึ่งมันก็จะบวกกันสาม อ่าเป็นสิบอ่าเป็นสิบห้าวินาทีพอดีนะครับ ช่องละ ห้าวินะครับ ตอนนี้ครับเรารออย่างเดียวนะครับ slow but sure ครับช้าแต่ชัวร์ อันนี้ครับ เทคนิคนี้เพื่อนๆก็ ลองฝึกในบัญชีทดลองก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับ ถ้าจบแท่งนี้จบใหญ่เข้าเลยนะครับ อ่าจบนะครับ เห็นไหมครับสีเขียวเขาใหญ่กว่าสีแดงนะครับ นะครับ win แรก win ไปนะครับ นะ win แรก win ไปนะครับตอนนี้เราก็ต้องรอครับ รอให้ สีแดงนะครับนะรอให้สีแดง นะใหญ่กว่าสีเขียวเราก็จะเข้าออเดอร์ลงนะครับ เราต้องดูแท่งปัจจุบันที่ ราคามันขึ้นลงนะครับนะถ้ามันเกิดการกลืนกินนะครับ เราก็จะเข้าออเดอร์นะครับนะเราได้ win แรกไปแล้วนะครับ อันนี้เราลุ้นนะครับ แต่เราจะต้องรอให้จบแท่งก่อนนะครับ ในแท่งปัจจุบัน อ่าอย่างเงี้ยกดลงได้เลยนะครับ ถ้าเปิดแท่งใหม่เพราะมันกลืนกินเรียบร้อยแหมราคาเด้งกลับขึ้นไปครับ ยังไม่เข้าออเดอร์นะครับ แต่ตอนนี้เรา ต้องรอนะครับ สินทรัพย์ที่เราเทรดตอนนี้นะครับที่ผมเทรดตอนนี้ผมเลือกเป็นน้ำมันนะครับ รอนะครับนะเราต้องดูตรงนี้นะครับนะดู กราฟใหญ่นะครับ กราฟใหญ่จับกราฟเล็กครับ กราฟเล็กจับกราฟใหญ่แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลยครับนะ ต้องรอลุ้นนะครับ รอจังหวะครับ นะมีสักหกไม้เจ็ดไม้นี่กำลังสวยเลยนะซึ่งอย่างวันนี้ผมใช้เจ็ดไม้โอกาสชนะก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ครับก็ค่อนข้าง นะ สูงเลยทีเดียวนะครับ นะก็จะช้านิดนึงนะครับก็จะเป็นจังหวะแต่จะค่อนข้างชัวร์นะครับ นะตอนนี้ก็ เทรนกราฟใหญ่ก็สิบห้าวินั่นเป็นขาขึ้นนะครับ ก็ยังเขียวติดกันเลย ฉะนั้นเราต้องรอนะครับ แท่งแรงขาย เกินกินเมื่อไหร่ครับเข้าออเดอร์ทันทีนะครับ ถ้าจบแท่งแล้ว ตอนนี้เหมือนแรงขายเริ่มเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะรอให้มัน ใหญ่กว่าแท่งเขียวสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับเดี๋ยวรอเลย นะจังหวะเพราะแท่งก่อนหน้านะครับตรงนี้นะครับสิบห้าวินี่ก็ราคาจบที่ วินเหมือนเท่าตัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแท่งนี้นะครับ ถ้าเขาปิดแดงแล้วตัวเนื้อเทียนนะครับ ใหญ่กว่า ตัวสีเขียวครับก็จะ เข้าออเดอร์นะครับ ไม่ยังเล็กกว่านะครับสังเกตนะครับเพื่อนๆตัวเนื้อเทียนนะครับจะเล็กกว่านะครับ ตอนนี้ราคาไม่ค่อยวิ่งเลยนะครับ เพิ่งได้วินเดียวนะครับตอนตอนนี้ ก็รอนิดนึงนะครับ ช้าแต่ชัวร์ครับ แท่งเทียนค่อนข้างสั้นนะครับแต่ตัวเนื้อเทียน ราคาไม่ค่อยวิ่งครับ เข้าออเดอร์ค่อนข้างยากนะครับแบบนี้ ตัวเนื้อเทียนเริ่มหนาแล้วครับ รอลุ้นแท่งนี้ครับยังไง ถ้าแรงขาย ตัวเนื้อเทียนมากกว่า ได้น่าจะเข้าออเดอร์ได้ครับออเดอร์ตรงนี้ เกินกินเรียบร้อยนะครับ แหม่มันเด้งกลับไปครับทำให้ตัวเนื้อเทียนค่อนข้างที่จะเท่ากันครับ ผมเลยเลือกที่จะไม่เข้าออเดอร์นะครับ เราต้องรอลุ้นเหมือนเดิมครับ ต้องนี่ ให้เนื้อเทียนมันเต็มๆนิดนึงครับ เห็นไหมครับ ราคาจะค่อนข้างสวิงนะครับ เราต้องรอครับ เพื่อความชัวร์ ถ้าแบบนี้ราคาน่าจะขึ้นต่อครับ เดี๋ยวจบแท่งนี้ ถ้าเต็มแท่งเข้าออเดอร์ครับ กดขึ้นครับ เพราะราคามันค่อนข้างเต็มแท่งนะครับ นะครับ ปิดครับ ปิดไปไม้สองเลยครับ เรายังกดขึ้นอยู่นะครับ ตามแผนครับ อ่า เรียบร้อยครับ ในวินที่สองครับ ชนะไม้สองครับ ทีนี้เราก็จะต้องกลับไปเดินเงินที่ไม้หนึ่งครับ ตอนนี้เราเก็บสองวินละ นะครับ แท่งเทียนตอนนี้ ถัดมาเป็น แท่งสีแดงนะครับ ในช่วงเวลา สิบห้า วินาที เราก็เตรียมกดขึ้นนะครับ ต้องรอแท่งเขียวแล้วตอนนี้ ต้องรอเขียวกลืนกินแดงนะครับ เราจะ ตามหาวินที่สามของเรากันนะครับ ขึ้นไปไหมแดงเขียวไหม กลืนกินได้ไหมครับ ตอนนี้ยังเล็กอยู่ครับ ยังนะครับ ตอนนี้ยังกลืนกินไม่ได้ครับ เราก็ต้องรอลักษณะแท่งเทียนให้ชัดเจนนิดนึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเลือกลงเลยนะครับ เพราะมันกลืนกินค่อนข้างเต็ม จบแท่งเข้าออเดอร์ครับ จบแท่งครับ ครับเข้าออเดอร์เลยครับ ยังไงครับ วินที่สามของเราเรียบร้อยครับ ทำกำไรไปนะครับ ไม้หนึ่งครับ ต่อไปครับ วินที่สี่ครับ ตอนนี้ขาลงเลยนะครับ เห็นไหมครับ กราฟแดงก็เริ่มลงละ ทีนี้เราก็ต้องรอจังหวะในการกดขึ้นแล้ว รอแท่งเทียนสีเขียวกลืนกิน หรือว่าเราจะรอจังหวะแบบเมื่อสักครู่ก็ได้ครับ เขียวอาจจะไม่ได้ ใหญ่มาก แต่ก็คือมันอยู่ในช่วงจังหวะขาลงแล้วแดงเนี่ย ตัว เนื้อเทียนนะครับ มันเต็มเต็มเนี่ย แท่งเทียนมันเต็มเลยเนี่ย นะ แสดงว่าแรงขายมันค่อนข้างสูงนะครับ สัญญาเราสั้น ห้า วินาทีนะ เราก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้นะ เพื่อนๆก็ต้องลองไปฝึกดูนะครับ อ่ะ รอลุ้นนะครับ นี้แท่งเขียว เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาครับ โอ้ราคา ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ครับ เอาแล้วครับ แท่งเขียวเนื้อเทียนเริ่มมีเข้ามาครับ ถ้าจบแท่งนี้ผมจะเข้านะครับ แรงซื้อ เข้ามาแล้ว แรงขายก็ยังมีอยู่ครับ แต่เข้าออเดอร์ครับ วินที่สี่ของเราครับ ยังไงครับ เรียบร้อยครับ ได้วินที่สี่ไปแล้วครับ ไม้หนึ่งครับ ต่อไปครับ ไม้ วินสุดท้ายของเรานะครับ วินสุดท้ายของเรา แดงกลืนกินเรียบร้อยนะครับถ้าจบแบบนี้เข้าออเดอร์แรงซื้อกลับขึ้นไปครับนี่เห็นไหมครับขนาดสิบห้าวินะครับกราฟใหญ่ นะราคาค่อนข้างผันผวนนะครับน้ำมัน นะช่วงนี้ เราก็ต้องรอต่อนะครับเราจะดูจังหวะนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบ เข้าออเดอร์จนเกินไปนะครับ ย้ำเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ให้เพื่อนๆโฟกัสที่ตัวเนื้อเทียนนะครับแท่งเทียน ราคา เราต้องรอจังหวะนะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับเพื่อนๆยังไงครับ การลงทุนนะครับในบิตนะครับ อันนี้มันก็เป็นหลักการในการมั่วมั่ว pattern อย่างหนึ่งนะครับเราใช้หลักๆในเน้นคือเราใช้วิธีการในการเดินเงินนะครับ นะเดินเงินแบบ martingale เพื่อทำกำไรนะครับ มันก็เป็นหนึ่งใน success ของมั่ว pattern นะครับ ยิ่งเรามีไม้มากๆนะครับไม้เยอะ โอกาสชนะเราก็สูงนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะใช้ทุนค่อนข้างสูงนะครับเพื่อนๆต้องบริหารจัดการ พอร์ตของตัวเองนะครับ ทีนี้เขียว คืนกินครับเข้าออเดอร์ครับ win สุดท้ายของเราครับยังไงครับ win เลยไหมเรียบร้อยครับจบงานครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆแท่งเขียวนะครับตัวเนื้อเทียนเขาคืนกินแดงนะครับพอเราหาจังหวะเข้าออเดอร์ได้เนี่ยเราเข้าออเดอร์นะถ้าเรายิ่งถ้าเราได้ต้นแท่งเนี่ยโอกาสนะครับ เจ็ดไม้นี่สบายสบายครับเอาอยู่แน่นอนครับสำหรับเทคนิคนี้ นะครับ เราก็ทำกำไรไปนะครับห้า win นะครับเฉลี่ยก็ร้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับนะเพื่อนๆนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการเข้าออเดอร์ให้กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆท่านใดที่ อยากลองใช้เทคนิคนี้ไปทำกำไรนะครับก็ลองดูนะครับ นะฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจนะครับนะให้กับ นะช่อง Best Trade Style นะครับ นะก็จะมีเทคนิคนะครับมีวิธีการมี ความรู้ดีๆนะครับในการเทรดทำกำไรมาให้กับเพื่อนๆนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับ